สวัสดีทุกคนมื้อนี้ก็สิพาทุกคนไปเลี้ยงงัวอีกแล้วเนาะคืออาสาสมัครเลี้ยงงัวนำพ่อสิไปปล่อยแล้วก็สิไปแบกฟืนอันนี้ก็เป็นแม่แม่ฮักพ่อฮักอยู่บ้านดอกคำสร้างกำลังหดดอกไม้เออกำลังหดผักหดสวนเบิ่งมะกล้วยธรรมชาติดีๆทุกคนเห็นแล้วคิดฮอดบ้านเฮาเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นงัวงัวเถิกงัวแม่มีมันโอ้มีหลายงัวเด้นี่อืมโอ้ไก่กุ๊ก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 นี่มันกำลังลุกแล้วกำลังลุกไปแล้วพุ่นขี่ใส่ทางอีกอืมไปไปเนี่ยลูกน้อยตัวน้อยเออมันบ่ย่านเด้มันบ่ย่านเด้นี่ตัวนี้ขี่ได้เด้นี่นี่ตัวเถิกนี่โอ้มันไปกินเฟืองแล้วบัดนี้ไปกินหญ้าแล้วเฟืองอันนี้ก็คือเขาเก็บไว้เนาะใส่ล้อแล้วก็มายูใส่นี่มันไปกินมาเบิ่งโอ้พุ่นมามันก็ไหลออกมาย่านงัวธรรมชาติอันนี้บ่อนเลี้ยงปลาดุกทุกคนนี่นะโอ้พุ่นพุ่นพุ่นปลาดุกมาปลาดุกอืมมีแต่ปลาใหญ่ๆนี่ก็คือหน่อไม้หน่อไผ่เนาะไม้ไผ่มีฮอดดอกไม้มีหยังหลายอย่างอยู่ในสวนนี่ไปไปไปหลีกรถได้หลีกรถได้ นี่มันไปแล้วมันลงไปแล้วทุกคนจะได้ไปนำกลมันแล้วนี่อันนี้เป็นหัวหน้าไล่ไล่งัวเด้เฝ้าเฮือนสลัดเด้นี่โอ้เนาะเฮียนเอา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 อยู่ผู้หนึ่งกำลังจะออกมาไปไปไปลงไปลงไป ตัวน้อยอ่ะแล่นลงมาแล้ว คุณ หลีกทางหลีกทางหลีกรถหลีกรถ หลีกรถ ไป หนึ่งจุดหนึ่งทุกคน ไปไปไป ลงไป พุ่น เล่นเขาพุ่นมานี่มานี่ มานี่ไป มามามา ออกมาแล้ว โอ้แม่ดำนี่ แม่งอแม่งาม อันนี้ออกมาแล้ว คำหู้เลยงัวนี่บ่เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยว มานี่ก็มา คำหู้ เนี่ยมันสิเข้าเพิ่นหัน มันสิสอบกิน อาหารอยู่หันถ้าบ่มี หลีกรถหลีกรถหลีกรถ หลีกรถ อ้าวหลีกรถ เออ จะเล็ก นี่ยังงัว ไปไป นี่งัวแม่ โอ้ พุด มีอีกสองตัวสามตัว เอาเอา เอาบริทางเขาเนี่ย ไปไปไป ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เอ๊ะ จะไปกินยาอยู่พุ่นละ หลีกรถหลีกรถ ลงไปกินหญ้ากิน กินใบไม้อยู่นี่ อืมนี่ เดี๋ยวว่ามันจะขึ้นรถนี่ อ่าได้เป็นบ่อนเลี้ยง งัวเลี้ยงควายทุกคนคนยามหน้าเขาเจ้าก็สิเฮ็ดนาแต่ว่าช่วงนี้เขายังบ่เฮ็ดเด้อ เขาไทยว่าสิเฮ็ดนาแซงบ่มีน้ำ นี่เป็นทุ่งนาบ้านดงคำสัก กว้างเติบทุกคน อ่าบอนนี้บอนเฮาไปถ่าย เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงนะ บรรยากาศ ส่วนหลายอยู่นี่มันบ่ค่อยมีหญ้าทุกคนมันบ่คืออยู่เขตนอกนั่นนะ เขา มีงัวหลายเขาก็มากิน พวกมันก็มากินอยู่นี่ มานี่มานี่ แม่ก็เฮาก็เลี้ยงอยู่นี้ล่ามอยู่นี้ มัดอยู่นี่ทุกคน มา งัวหลายตัวอยู่ พู้น ที่เฮาอยู่พุ่น ทุ่งนากว้างๆอันนั้นจะเป็นโรงเรียนสร้างคู่ทุกคน โรงเรียนประถมมัธยม กับอนุบาล แม่งัวเขาเจ้าปล่อย ให้เฮามัดอยู่ ชีวิตบ้านนา บ่มีการศึกษาจากมหาลัย แต่ละมื้อเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ไผเด้จะสน จะมาวนกับลูกสาวนา ชีวิตบ่มีคุณค่า ชีวิตลูกสาวนา บ่มี หยังเด้